ชาโชคดีนะคะ ชาโชคดีของเราจะมีอยู่ 5 สาขาค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ สาขาที่นี่ก็คือสาขาปั๊มปตท.หัวสนามบิน หรือตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ ส่วนชาโชคดีของเรานะคะ เมนูจะมีอยู่มากมายเลยนะคะ เป็นชากาแฟโบราณค่ะ ก็จะมีชาโชคดีเป็นชาใต้ แท้ๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีเฉาก๊วยเป็นท็อปปิ้งค่ะ ส่วนเมนูอื่นๆก็เช่น ชามะนาวชาดำเย็นนะคะ แล้วก็เป็นกาแฟโบราณ นมเผือก นมแคนตาลูป นมคาราเมล มีหลากหลายเลยนะคะ เมนูที่ทางร้านมีขายนะคะ เสน่ห์ของชาโชคดีนะคะก็คือเป็นชาใต้ที่หอมละมุน พอได้ดื่มแล้วรู้สึกว่าจะเตะจมูกขึ้นจมูกเลยค่ะ แล้วก็มีความหอมสดชื่นจริงๆ เมื่อได้ดื่มนะคะ ความเข้มของชาเราเนี่ยจัดเต็มเลยค่ะ ถ้าทุกท่านได้มาดื่มนะคะ จะรู้ถึงความหอมของชาใต้แท้นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาดื่มชาโชคดี ก็สามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ ส่วนราคาก็ 29 บาทขึ้นไปถึง 35 บาทนะคะ ส่วนท็อปปิ้งก็เพิ่ม 10 บาทเท่านั้นละค่ะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ